โอ้โหการเป็นเจ้าของกิจการตอนแรกมันก็จะนะครับลำบากแบบนี้แหละ สวัสดีครับคุณผู้หญิงวันนี้ <laughs> ซื้อแค่2ลูกเองเหรอ โอ้โหมีทิปไหมฮะ <laughs> พอดีแบบผมเพิ่งเปิดร้านนะโอ้โห แล้วไงต่อเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้ก็คือไม่ต้องทอนถูกไหม โอเค โอ้โหซื้อแอปเปิลลูกเดียว ใช้บัตรเครดิต ถามจริง เฮ้อ สงสัย คิดไปเอง เฮ้อ ผมไม่ใช่คนละ เราซื้อเลมอนผมชอบเลมอนเลมอนเลมอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะซื้อเยอะหน่อยเอาสัก10 ดอล อันนั้นมันเมลอนเฮ้ย มันเปิดร้านได้เลยเหรอจริงปะ เอ้ยเปิดได้เลยวะ สวัสดีครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องการ อะไรดีครับ ผู้ชายคิดตังค์นะผู้หญิงให้ฟรีฮะ <laughs> ไม่ค่อยลำเอียงเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยว40แล้วก็อันนี้9เอ้ย แป๊บนึง <laughs> ยิงตกเลขอยู่ด้วย <laughs> ไอเราก็ยิงอ๋อเดี๋ยวนี่มันคือนี้ อันนี้คือดอนหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงอันนี้มันเป็นเซนโอเค แป๊บนึงครับคุณลูกค้าโอ้โหรอนานนิดนึงนะครับพอดี ผมตกเลขฮะแต่แบบนะครับผมมีใจรักในการบริการสวัสดีครับ พี่สมชัยคนนี้ผมจำชื่อได้ พี่สมชัยครับโอ้โหนี่แหละลูกค้าที่ต้องการ บัตรเครดิตรูดปืดรูดปืดเนี่ยง่าย โอ้ยโหดีมากเลยคุณลูกค้าครับที่ นะ ให้เป็นบัตรเครดิตรูดปืดรูดปืดนี่ โอ้โห แตงโมนะครับแล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวอะโวคาโดดิเราไม่มีแตงโม <laughs> ในกรณีนี้เราสามารถ ลุกไปต่อยลูกค้าได้ไหมคะซื้อ2ดอลจ่าย100ดอล จริง เรามีเงิน71ดอลแล้วว่ะ ร้านเรานี่โห ถือว่าเติบโตไว หนีทิ้งไป <laughs> แจกอันนั้นแจกครับมันเหลืออยู่อันนึงชื่อร้านวันวุ่นๆของวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> ไม่ใช่ฮะอันนี้ชื่อร้านโลตินฮะคู่แข่งโลตัสนะครับแป๊บนึงนะคุณลูกค้าทุกคน ใจเย็นนะครับ พอดีแบบว่า shelf มันอ๋อ shelf มันเต็มแล้วนี่หว่า ถึง Apple จะมาส่งเรา <laughs> เฮ้ย เขาส่งเดี๋ยวนี้เขาขนส่งทางอากาศแล้วเหรอ แอปเปิลหนึ่งลูก โอ้โห เราต้อง <laughs> ให้แบงค์ร้อย ให้แบงค์ร้อย ซื้อ 1.56 บาท ไม่ดิ 1.56 ดอล น้ำตาจะไหลเลย very good แอปเปิลหนึ่งลูก 1.56 หนึ่งลูกอีกแล้ว พอดีนะครับ โฆษณา <laughs> ขอบคุณครับ ลูกค้า คนสุดท้ายแล้วนี่ว่า เอ้ยยัง โอ้โห ลูกค้าเข้ารัวๆเลยครับ วันนี้ขายดิบขายดีนะเนี่ย ขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยวะวันนี้ ธุรกิจเราไปได้สวย 44 ขอบคุณครับ อุ้ยพี่ โอ้โห พี่มาหลายรอบนะ พี่มาหลายรอบนะพี่สมโชค พี่ประสบโชคคนเนี้ยจำชื่อได้ <laughs> โอ้ยวันนี้ลูกค้าเยอะจริงๆทุกคน วันนี้ลูกค้าเยอะมาก ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน หยอกไม่ให้คืนหรอก <laughs> เฉยเลยวะ โอ้ my god อ้าว เย้ ผ่านไปได้ด้วยดีฮะ ร้านเราโลติน โลตินที่ไม่ใช่โลตัส <laughs> เอาว่าแล้วของเรามาส่งแล้วครับ วางไว้ข้ามคืน <laughs> อุ๊ย คนนี้เขาเห็นว่า เอ้ย พอดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ตาฝาดตาฝาดนะ ผมไม่ได้วางไว้ข้ามคืน ผมแค่วางไว้ข้ามวัน อ้าว หนักกว่าเดิมอีกทีนี้ สวัสดีครับคุณ โอ้โห เจนนี่ น้องเจนนี่ ไม่เจอกันนานนะ สบายดีหรือเปล่า โห ไม่เจอกันนานทั้งทีซื้อผลไม้ลูกเดียว น้ำตาจะไหล เราต้องเรียกลูกค้าหน่อยไหม ยังไงดี ยังไงดี เรียกลูกค้าไหม <laughs> โอ้โห ไม่เลี้ยวเลย <laughs> เจ๊แกไม่เลี้ยวเลย <laughs> แกเดินเลยไปเลย ผลไม้ไหมครับ เอ้า เดี๋ยวไม่มีของ <laughs> จะขายอะไรล่ะ ลูกค้าจะมาซื้ออะไรล่ะ เราไม่มีของขาย ชีวิต ปิดร้านก่อน ขายแพงมากเลย <laughs> จุจุ ใครเขาขายแพงกันล่ะ อย่าเรียกว่าขายแพง เรียกว่าขายราคาสูง <laughs> <laughs> อย่าเรียกว่าแพงนะครับ ไม่แพงหรอก1 นาทีฮะ ของจะมาส่ง โอ้โห4 ทุ่มแล้วทุกคน ฮะ What 4 ทุ่มอะไรพระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่เลย ไม่ใช่ละ4 ทุ่มแบบไหนวะเนี่ย เออ ดีละ จะได้แบบว่า ฮะ เช้าแล้ว แต่พระจันทร์ขึ้น คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนี่เกมเข้าใจอะไรผิดๆหรือเปล่า ตอนเช้าพระจันทร์ขึ้น ตอนกลางคืนพระอาทิตย์ขึ้น ขอบคุณนะ